สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับ ที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประธานของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร อ่าอันนี้ก็เป็นแปลนนะครับ ที่ลูกศิษย์ได้ส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะก่อสร้างจริง เราก็ มาดูนะครับว่าแปลนบ้านหลังนี้มีการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ย เบื้องต้นที่ไม่ผูก ดวงชะตาและองศาทิศทางหรือไม่นะครับ เราหลักๆก็จะมาดูตีรี่ ชัยภูมิภายในบ้านกันนะครับ เริ่มต้นนะครับ มีทิศทางองศาให้นะครับ หน้าบ้านน่าจะหันไปทางทิศตะวันออก เฉียงเหนือนะครับ อ่า น่าจะเป็นบ้าน ชั้นเดียวยกใต้ถุนสูงนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ เขาบอกบริเวณนี้คือหน้าบ้าน ทางเข้า ก็เป็นใต้ถุนสูงนะครับ บริเวณนี้ ก็ถือว่าเป็นลานเหม่งตึงนะครับ บริเวณใต้ถุน โล่งนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับ เป็นลานเหม่งตึงเก็บพลังนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ตำแหน่งที่สอง ทางขึ้นบันไดนะครับ ก็ไม่ควรที่จะมีสิ่งของกีดขวางนะครับ เป็นลานเหม่งตึงที่เหนี่ยวนำกระแส ชี่มงคลโชคลาภนะครับ ไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับ ก็มีสองตำแหน่งนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับ เราลองเดินมานะครับ เราก็เห็นว่า มีห้องน้ำนะครับ ตำแหน่งห้องน้ำ ดับเบิลยู ซี ครัวเปิดมา เจอซิงค์น้ำนะครับ แล้วก็ด้านเฉียงก็เป็นเตาไฟก็ถือว่าโอเคนะครับ ห้องครัว บริเวณ ประธานของบ้านชั้นล่างนะครับ ประธานบ้านนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ตรงบริเวณนี้ ชั้นล่างนี้ถือว่ามีการออกแบบที่ที่ดีนะครับ ไม่ได้มีขัดต่อหลักฮวงจุ้ยอย่างไรนะครับ ต่อไปเรามาดูชั้นบนดีกว่านะครับ เป็นชั้นสองนะครับ เมื่อเราขึ้นมาแล้ว มีเฉลียงหน้าบ้านนะครับ บริเวณนี้ก็เป็นลานเหม่งตึงอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ที่ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับ เพื่อเราจะเหนี่ยวนำกระแสชี่โชคลาภมงคลไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับ พอเข้ามาเราก็จะเจอห้องรับแขกนะครับ เป็นโถงห้องรับแขก ก็ถือว่าโอเคนะครับ ตรงนี้ พอเดินเข้ามาเจอห้องพระแบ่งเป็นสัดส่วนที่ดีนะครับ ห้องพระก็ถือว่าโอเค ต่อไปเรามาดูห้องนอนสามก่อนนะครับ เปิดประตูมา เตียงเฉียงกับประตูนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ห้องนอนสาม หัวเตียงทึบดีเยี่ยมนะครับ ในการออกแบบ ต่อไปห้องนอนสอง เปิดมา เตียงเฉียงกับประตูถือว่าโอเคนะครับ หัวเตียงทึบ ห้องนอนสองถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปห้องนอนหนึ่งนะครับ เปิดประตูมา เตียงเฉียงกับประตูถือว่าโอเค หัวเตียงทึบนะครับ บางท่านก็จะบอกว่าประตูตรงกัน จะทำให้คนที่นอนห้องที่หนึ่งห้องที่สองมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ แต่ด้วยสเปซนะครับ ระยะ สามจุดห้า เมตร ถือว่าค่อนข้างที่จะส่งผลน้อยนะครับ กับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าสเปคค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่ใช่เปิดประตูมาในระยะประมาณเมตรห้าสิบนะครับ หรือสองเมตรนะครับ ตรงนี้ถือว่าไม่ได้มีปัญหากับความเชื่อทางศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ว่าประตูห้องตรงกันและจะ เกิดการทะเลาะวิวาทกันนะครับ ยกเว้นประตูห้องนอนไปตรงกับประตูห้องน้ำนะครับ จะมีผลเสีย ต่อไปนะครับเรามาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำเปิดมาเจออ่างล้างหน้านะครับ อ่างล้างมือ ชักโครกนะครับ ก็ถือว่า ห้องน้ำโอเคนะครับ ภาพรวมของแปลนนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูประธานของบ้านชั้นสองนะครับ จุดนี้ ประธานบ้านนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ช่วยส่งเสริมนะครับ เป็นผนังทึบที่ดีนะครับ ช่วยส่งเสริมเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพให้กับสมาชิกครอบครัวที่อาศัยอยู่ในบ้านนี้นะครับ ก็ภาพรวมนะครับ ถือว่ามีการออกแบบแปลนบ้าน ชั้นเดียวยกใต้ถุนสูง ถือว่า ออกแบบได้ดีเยี่ยมนะครับ มีการใช้พื้นที่สเปซได้อย่างเหมาะสมนะครับ การแบ่งฟังก์ชันห้องต่างๆ ถือว่าดีนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามนะครับ คลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ หรือท่านใดอยากจะตรวจแปลนบ้านฟรีเบื้องต้น หรือตรวจแปลนบ้านแบบผูกดวงชะตาก็แอดไลน์มาได้นะครับ ที่พิมพ์ at sign นะครับ ไลน์ ไอ ดี ของอาจารย์นะครับ at sign L O G O แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษากันได้นะครับ ก็วันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ เพราะว่าแปลนนี้ถือว่า เป็นแปลนที่ออกแบบได้ดีตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ